มีเพิ่มเติมบ่ปู
หางเดียวอีกต่างหากเนี่ย
ตัวได้ละปู
ไอ้ สามตัว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยครับทาง เฟซบุ๊ก ของพ่อสวัยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้าย ของ พระธุดงค์จากถ้ำครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางโค้งสุดท้ายของเพิ่นสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะฟันธงวงกลมให้ตัวใดไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเอ้ย เอฟ ซี ผม กะมือนี้กะแห่งว่า โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ใกล้สิออกแล้วใกล้สิได้แล้วทุกคนก็ต้อง ไปหา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อของปูเพิ่นนี่บางทีมาหอดสามตัวครับอีกก็มาสามตัวสองตัวพุ่นละนะครับเนาะ เป็น สูตรพิเศษโดยเฉพาะครับเลขบ่หลายตัวครับเพิ่นให้มาแต่ตองวดนั่นก็ มีมาแล้วนะครับเนาะแต่ว่ามือนี้มาย่ำโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผม กุฏิของปูเด้อครับเด้อ ปูเพิ่นกะ อยู่ดอกครับ เอฟ ซี ครับผมบ่ทันได้ไปใส่ดอกเนาะครับเนาะเอาไปฟังปูสีเว้าสู่ฟังครับมาหาปูแล้วครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ เอิ้นปูจะเข้ากันครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะเดินทางด้วยความปลอดภัยเลยครับเด้อ มาหอดบ้านหอดเฮือนก็อย่าลืมเก็บดอกไม้เฮ็ดน้ำหอมหอมไปส่งพ่อส่งแม่เฮาส่งปู่ส่งย่าเฮาครับ เอฟ ซี ครับผม คุณตาคุณยายพร้อมอย่าลืมเด็ดขาดเนาะครับเนาะเพราะยามมื้อแลงเฮาก็ต้องไปส่งพระในวัดอีกทีหนึ่งตอนก่อนที่ไปส่งพระในวัดนั่นก็ต้องส่ง พระพุทธเจ้าในบ้านเฮาก่อนครับ เอฟ ซี ครับผมพระพุทธเจ้าเป็นเป็นสองพระองค์นี่แหละครับผู้ให้ชีวิตจิตใจผู้ให้ ความหูของเฮาประสิทธิ์ประสาทให้เนื้อหนังมังสังของเฮามาจากพระพุทธเจ้า คือแม่เฮาเองครับ เอฟ ซี ผมผู้ให้ชีวิตก็คือพ่อเฮาเนาะครับเนาะให้เฮามีชีวิตต่อชีวิตมา ส่วนเนื้อหนังมังสังต่างๆมาจากแม่เบิดนะครับเด้อ ส่วนพ่อนั่นก็มี การหามาให้แม่ให้อยู่ให้กินนี่แหละครับเลี้ยงเฮามา เลี้ยงเฮามาตั้งแต่เฮาอยู่ในท้องพ่อเฮานี่เลี้ยงแม่เฮา ก็เลี้ยงเฮาอยู่ในท้องอีก ก็มาเลี้ยงเฮาอยู่ข้างนอกอีกใหญ่ออกมานะครับออกเป็นคนมากกับเพิ่นก็มาเลี้ยงอีก เลี้ยงจนได้ เติบโตใหญ่ขึ้นมาจน หูจักไปเรียนรู้วิชาอาคมต่างๆนั่นนะคือคือพระพุทธเจ้าสององค์บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองพระองค์นี่หาที่เปรียบไม่ได้ครับ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดก็คือกันเนาะครับเนาะอย่าสิลืมเป็นเด็ดขาดครับ เอฟ ซี ครับผม ให้ รักษา ให้บูชาพ่อแม่เฮาไว้ครับอยู่ซี่ครับผมนะ บาดนี้ถ้าฟังปู่เพิ่นสิบอกสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นก็กำลังออกมาเนาะครับเนาะ
ก็เลยว่า ซื้อรถหกเจ็ดแปดลง
โอ้ครับผม
เอาเลข เลขที่อย่างมันคือมาหกเจ็ดแปดเอา จักแล้ว คิดว่าวันเนาะ
อืมเออคิดว่าซื่อๆว่าติ
เออ บนเลขกันกูคำนวณเนี่ยเลขกูคิดว่าอยู่เดียววัน
อืม โอ้เลขคิดเอา
เลขคือเราซื้อๆเดียววันดอกบอกเขา
อืม เอ่อมันมาถึงอีหลีว่าติ
บาดออกมาเขาได้ตัวสวย
<laughs> เขาเขาซื้อเลี้ยง
เออเขาซื้อเลี้ยง
เออ เออครับผม
โอ้เอาแล้วเขาก็ซื้อสองตัวซื้อกลับหนากับลังอีกเนาะ
อืมแห่งแห่ง
อาซื้อว่าดวงสุวรรณเนาะ
เออแห่งว่าขึ้นอยู่กับบุญเนาะปูเนาะ
แมนแมน
อืม
โอ้ขนาด
อ่า
ไอ้ บอกเขาเดาไปซื่อๆเขาถือเสือวันนี้
อืม ครับ อืมเอาแห่งว่า มื้อนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะปู
แมน
อืม ฟันธงโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมบ่ปู
หางเดียวอีกต่างหากเนี่ย
ตัวได้ละปู
ไอ้ สามตัว ไอ้ สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
มีบ่อยู่หัน
บ่มีแล้วปู
อืมตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวเลยสี่เก้าหก
แมน
อ๋อ
โค้งถ่าย สองสองตัวบัดมีแล้ว
ตัวนี้ เออ ตัวเดียวสี่เก้าหกโค้งสุดท้ายฟันธง เอาแขนแขน
อืมคะแนน
อืม
สองตัวมันก็ มีแล้ว
อืม
หาเก้าเก้าหามีแล้ว
อ่าตัวนี้เราวงกลมลงสีให้พร้อม
แมน
อืม
แต่ว่า ไอ้เก้าหาหาเก้าจะลืมเด้อ
นี่เด้ปู
เอาเลยที
นี่ได้หาเก้า
อืมมีอยู่
ห้าแปดห้าเก้าสี่แปดเนาะ
อืม
ตั้งแต่ตองวดเข้ามาทั้งคลิปแต่มือนี้ฟันธงเม็ดเดียว
เม็ดเดียวอืม
อืม สี่เก้าหก อืม ว่าสมกับการรอคอย
อืม
อ่าเพราะว่าต่อไปนี้จากมื้อนี้ไปฮอดวันที่สิบห้าสิบหกนี่ยากกันบ่ปูบัดนี้
โอ้ย
เออ
จักว่าสิ
เออ
เป็นไปเรียบไว้แล้ว
ขั้นเขามาย่ำขึ้นบัดเสียงดนตรีเสียงค้อมบัดนี้ดังตึ้มตั้มตั้มอยู่
เออ มือแรง มืออื่นนี่ก็สิได้ไปสวด
เออ
ไอ้ยวน สวนถ้ำ ของพระครู่อีก
โอ้ครับผมอืม
วันนี้ก็ มือวันที่สิบห้าก็สิได้ไปโรงเรียน
อืม
โรงเรียนแล้วก็สิมาวัดบ้านอีก
เห็นว่ายังมื้อแรงมีเสียงดนตรียังมื้อเช้านี่
โอ้ย
ก็คนเล่นแซวเนาะปูเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
อืม
ว่า หาหาเวลาว่าง ยากอยู่ในช่วงสงกรานต์
ครับผมพอคัดคำคำไหนอย่างน้อยก็มีแต่เสียงคนเล่นคนแซวบัดนี้
บัดนี้อัน สามโมงนี่เขาเจ้าก็สิแห่ประปามาจากในบ้านเด้
โอ
มาวัดนี่
้ เออมื้อไหนมื้อนี้บ่
มื้อนี้แล้ว
แม่นแล้วก็หลอนเนี่ยปู
เออเขาเจ้าสิแห่ประเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดประปา
โอ้เฮ็ดเฮ็ดประปาเลยบ่
เออเขาเจ้าเฮ็ดประปา
โอ้ครับ
เฮียนละต้นสองต้นมานะ
โอ้เขาเอิ้นก่อนหลอนอ่าก่อนหลอน
อืม อันแม่นทาง
ก่อนหลอนร่วม
กันอัน
อืมเฮ็ดบุญเด้
อืม
อืม ผู้บางคนก็มาวันที่สิบสี่ สิบห้ามื้อสุดท้าย
อืม
เนี่ยก็ร้อนมา
ลางคนก็
อืม
มือพูดแล้วมือเลขออกลังคนมา
ครับอืม อืม เนี่ยมาปูมาขอตัวดีพร้อม
แม่น
<laughs> อืมเอาโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผมของพระธุดงค์จากถ้ำครับ เอฟ ซี ครับผม
อันนี้ล่ะ
อ่ามือนี้ก็เลยมีโอกาสย่านมาบ่ได้มือนั้นครับก็มาก่อนนะครับเนาะปูฟันธงตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสองตัวนี้เน้นตัวไหนก็ปู
ว่า เก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้าห้าเก้า
วงแล้ว
อ่าอัน วงตาหาแปด ปู
เตี้ย
อ่า
หาเก้าบ่ทันได้มี
ครับหาเก้านี่นี่ครับ
นั่นล่ะ
วงแล้วห้าเก้า ส่วนสองตัวนี้เป็นล่างนะปูเนาะ
แม่น
อืม สองตัวนี้เป็นล่างครับพี่ครับ
ล่าง
ตัวที่วงวงไห้ตัวเน้นๆนะครับเด้อ
อืมมีแค่สอง
เพราะว่าปูขนาดว่าเรียนๆอีสีก็ยังไปออก
อืม
ว่าเรียนซื่อๆก็ยังไปออกอยู่ ออกตั้งสามตัวรถ
โอ้ย ออกหมด
อืม
ผม เอาเงินบอกมาแบบนี้ก็สิซื้อแม่นแบบนี้เหรอวะนะอัน
เออ
เขาว่า
บอกบอกเลย
โอ้ยหกเจ็ดแปดซื้อซื้อซื้อสิซื้อที่วันเอ้า
เออบอกซื่อๆก็ได้ไปดิ
กูบ่ได้คำนวณบ่ได้อีหยังเนี่ยกูบอกสูเดาไปซื้อเด้อเอ้า
เออ
บอกเดาก็สร้างสิซื้อเดาคือกันแล้ววะ
เออ <laughs> ได้ซ้ำมาที่ปู
ได้ซื้อไหมอัน้นั้นเดี๋ยวสิส่งเงินไปให้บ่บ่
เอ ย อืม
เขาได้ สองหมื่นกว่าก็เลยว่าบ่ส่งลงมาก็ได้ดอกืวันนั้น
อ ม คนสีได้นี่เว้าเล่นๆกระถึกเนาะปูเนาะ
เอ้าแม่นดวงเขา
อืม เออ
อีหลี
บัดเฮา
ขนาดอันเฮาคือซื่อๆเด้เนี่ย
เออ
<laughs> คือเดาไปซื่อๆแหม
บัดเฮายิงยี่ว่าตัวนี้นะคักๆว่าท่านหลุยบ่หล่นบ่
อืม บ่
อืม โอ
โอ้กูเสียมึงแล้วว่าซั่น
้ อ่า เอฟ ซี กลับไปพิจารณามึงเด้อครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี กับผมมักกะจัดขัดกะพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะอ่า เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเมื่อ อ่าสงกรานต์เล่นม่วนเล่นซื่นแล้วครับวันที่สิบหก ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วปุ๊บอย่าลืมไปตรวจแล้วครับ อ่าวันที่สิบหกมาพอดีห้องว้ายเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม รางวัลที่หนึ่งมาหาเฮาตะหึงวันที่ว่าเด้อ่าอย่าลืมไปเบิกเงินกองสลากวันที่สิบหกนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ย เลื่อนนี่ละ
มีหยังมันเสียงดิ
เสียงละปู เดี๋ยว ต่างลงข้างล่างก่อน จักหน่อยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ปวดแขนว่ามันยังได้ ยื่นนี่ก็ได้ อ่าบาทนี้นิ่งๆครับ เอฟ ซี ครับผม อืม อืม เอาพิจารณามึงครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ลมผัดมาพัดบัดนี่ อย่าเปิดนี้อันนั้นมันถือว่าตั้งหกตัวพอเนี่ย <laughs> ไปเปิดเบิ้งให้ยังไงนี่ <laughs> มีหอดรางวัลที่หนึ่งตัวอยู่หันนะ อ่าแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม เน้นเน้นโค้งสุดท้ายสี่เก้าหก สองตัวห้าเก้าเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ถ่ายแล้ว
ผม เอาเพิ่นอยากเปิดเบิ้งอีหยังกระดอกกระเดียแท้ๆนี่ อย่าเปิดเบิ้งเอาอีหยังดอกขึ้นหันนะ ครับเอา โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
อ่า สุกโขมันมันสุกโขสุกคน
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงมาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงานครับผม